นี่นะคะ เจอแมวนะแถวท่าเรือวัดไร่ขิงดูดิ หน้าเขาแบบว่าอิ่มๆ เมียว เอากลัวกลัว ตัวนี้สวยหน่อยเมียว เมียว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 อันนี้ตาสีเหลืองนะคะ น่ารัก แล้วก็มีเห็นตูดแมวอีกตัวหนึ่งว่า อันน่าจะเป็นแมววัดหรือแมวเจ้าของก็ไม่รู้อะ เมียวเมียวเมียวแต่อ้วนนะ ตัวนี้สีเรียกสีอะไรอะ เรียกสีอะไรอะจำไม่ได้แล้วอะสีนี้หายากนะ สีสวัสดใช่ปะพี่ชอบตัวนี้นะคะ ดูดิหน้ามันเหมือนจะแบบจะหลับแล้วอะอย่ามากวนเขาได้ปะเขาจะนอน ดูดิ มันน่ารักไอ้ตัวเนี้ยชอบตัวเนี้ยมันอ้วนๆเอาเห็นใบไม้นะคะไม่ไหวแล้วครับ กำแพงนะคะกำแพงรั้ววัดไร่ขิงนะ พี่รู้สึกว่าปลาวัดไร่ขิงอะตัวจะใหญ่กว่าปลาที่พี่ไปให้ทั้งหมดเลยนะ ดูสิ ใหญ่มาก ใหญ่มากหู ใหญ่ปะ ใหญ่มากๆเลยอะโอ้โหปลาวัดนี่ใหญ่จริงๆนะนี่พลิกตัวโชว์ด้วย วันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย วันนี้พี่อีฟก็มาตอบคำถาม Q&A แบบกระชับกระชับแล้วกันนะ อากาศบรรยากาศดีแต่อากาศมันยังร้อนอยู่เนาะคำถามแรกเลยนะ มีคนถามว่าพี่อีฟอายุเท่าไหร่ พี่อีฟอายุ 27 ปีค่ะ พี่อีฟเป็นอะไรกับข้าวเค้ก เฮ้ยมันเป็นคำถามที่แบบ ตอบไปเป็นรอบที่พันแล้วอะ <laughs> ตอบเยอะมากเลยอะแต่น้องๆก็มีบางคนที่เพิ่งติดตามพี่ก็เข้าใจ ก็อยากจะบอกว่าพี่กับข้าวเค้กนะคะ คือเด็กๆที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี้ยเป็นญาติพี่หมดเลย ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือว่าเป็นญาติฝ่ายคุณแม่ฝ่ายคุณพ่อบ้างอะไรประมาณนี้คำถามข้อที่3นะ มีคนถามว่าข้อที่3หรือข้อที่4จำไม่ได้ละช่างมัน <laughs> ก็มีคนถามว่า พี่อีฟทำไมหัวเนี่ยใหญ่จังเลยหัวเนี่ยใหญ่จังเลย ก็เลยจะบอกว่าหัวมันเนี่ยมันก็อยู่ส่วนหัวมัน <laughs> ก็คือเกิดมามันก็ใหญ่อะจะให้ทำยังไง ก็คือหน้าเนี่ยเป็นคนหน้าบานไง คือแบบ ขอบเขตของหน้าค่อนข้างจะเยอะพื้นที่อาณาเขตอะนะแอเรียมันเยอะ ก็เลยก็เข้าใจว่าก็เขาเกิดมาหน้าอย่างนี้แหละ แล้วก็ถามว่าหัวใหญ่ไหมก็หัวคือ ศีรษะพี่ว่ามันก็ปกติแหละแต่ว่าเนื้อที่หน้าของพี่มันใหญ่ มันทำให้เวลาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เห็นหน้าพี่อีฟก่อนไง ซึ่ง จริงๆคำถามเนี้ยนะเด็กๆ หรือเพื่อนๆก็ถาม ก็เคยถามนะตั้งแต่ตอนเด็กๆอะว่าทำไมหน้าพี่อีฟใหญ่ แล้วพี่ก็เคยสงสัยตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าพี่ก็รู้สึกว่ามันปกติ แล้วมันเป็นกายภาพของพี่ โอเคนะ <laughs> จะให้ทำยังไงอะหัวโต หัวใหญ่วันหน้าจะให้ตัดหัวออกอะ คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าพี่ใช้กล้องรุ่นอะไรนะคะ พี่ใช้กล้องโอลิมปัสแต่ว่ารุ่นนั้นจำไม่ได้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ กลับไปดูให้ คุณภาพกล้องของพี่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดแบบสมบูรณ์แบบนะเพราะว่าราคาไม่สูงมากค่ะเป็นกล้องแบบ สำหรับผู้หญิงอะแบบง่ายๆไม่ใช่ DSLR นะคะก็เลยอาจจะต้องขอโทษน้องๆที่ต้องทนสภาพกล้องพี่ไปก่อนเพราะว่าที่ไม่สูงเนี่ยเพราะว่าเงินพี่ยังไม่สูงพอที่จะซื้อกล้องตัวใหม่แต่ว่ารับรองว่าอนาคตก็ซื้อแน่นอนนะ มีคนถามว่าทำไมเนี่ยพี่อีฟเวลาพูดแต่ปากเบี้ยวจัง ก็เคยตอบไปแล้วใน Q&A หรือว่าความลับของพี่อีฟหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คลิปก่อนหน้านี้ก็จะตอบอีกครั้งนึงแล้วกันเนาะจะได้แบบเข้าใจตรงกันว่าพี่อีฟเคยดัดฟันนะแล้วถอดเหล็กดัดฟันออกก่อนกำหนด2 ปีทำให้รูปปากมันยังไม่เข้าที่มันก็เลยปากเบี้ยวแบบนี้ค่ะคำถามต่อไปนะคะพี่อีฟมีแฟนหรือยัง จริงๆแฟนเนี่ยมันหายากจริงๆนะในโลกใบนี้ สำหรับคนอย่างพี่ไม่ค่อยมีผู้ชายคนไหนอะมาชอบบุคลิกแบบพี่อะพี่เป็นสาวหวานนะชอบแต่งตัวหวานๆนะบางอารมณ์นะ แต่โดยรวมเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เหมือนกับเป็นคนสาวมั่นอะ ก็น้อยคนนักที่จะมาชอบพี่ซึ่งส่วนใหญ่อะพี่จะชอบคนที่ ค่อนข้างจะแบดบอย ซึ่งแบดบอยมันก็ไม่ชอบสาวแบบพี่ไง สรุปว่าพี่ก็ นกตลอด คำถามสุดท้ายนะคะมีคนถามว่า ข้าวเค้กหายไปไหนอะไม่กลับมาถ่ายคลิปแล้วหรอ ก็เคยบอกไปแล้ว คือหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับประเด็นที่ว่ามีคนมาด่าข้าวเค้กหรอกตอนนี้คือทุกคนเข้าใจหมดแล้วหมายถึงว่าข้าวเค้กเองอะเขาเข้าใจกับคอมเมนต์พวกนั้นดีแต่ว่าประเด็นคือพี่บอกไปแล้วว่าข้าวเค้กอะมันอยู่อีกที่นึงน้องข้าวน้องเค้กอยู่กรุงเทพแล้วพี่อะอยู่นครปฐมตอนนี้นะคะแล้วพอเวลาไปรับไปส่งอะเวลามันไม่ตรงกันก็เลยถ่ายคลิปด้วยกันไม่ได้แล้วก่อนหน้านั้นอะ พี่ก็จะถ่ายคลิปของพี่เองครึ่งนึงในเดือนนึงนะต่อเดือนนะคะพี่ก็จะถ่ายคลิปของพี่เองถ่ายคลิปรีวิวคนเดียวแล้วถ้าพี่มีโอกาสว่างเมื่อไหร่พี่ก็จะรับข้าวเค้กมาถ่ายด้วยซึ่งตอนนี้ทำไมข้าวเค้กไม่มาเพราะว่าหนึ่งน้องเค้กนะคะเขามอบตัวเข้าป.5 นะคะส่วนข้าวเนี่ยไปอยู่อีกบ้านนึงเป็นบ้านของคุณปู่ที่นนทบุรี ซึ่งตอนนี้3คนอยู่นครปฐมคนหนึ่งกรุงเทพคนหนึ่งนนทบุรีคนหนึ่งมันยากมากเลยที่มันจะมารวมตัวกันและถ่ายคลิปแต่ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็เป็นสามพี่น้องหรรษาเหมือนเดิมแหละ <laughs> เขาจะตรงกันปะเนี่ยโอเคนะโอเคสำหรับวันนี้ปัญหา Q&A กับ บรรยากาศที่แบบเฮ้ยมันสวยนะ แบบพี่ว่าเมืองไทยนี่แหละที่สุดแล้วละดูดิสวยมากเลยอะ ผ่านทุกวันนะผ่านบ่อยอะคือแบบเขามาแถวนี้บ่อยแต่ว่าไม่เคยมาเดินมาตรงนี้เลยอะภาพสวยๆหรือบรรยากาศดีๆมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือเดียวเองอะตรงนี้นะคะมันเพิ่งสังเกตว่ามันจะมีที่ขายตั๋วไปตลาดน้ำดอนหวายไปกับ60 บาทโอ้ เดี๋ยววันหลังนะคะพี่อีฟจะพาไปเที่ยวไปทำคลิปเกี่ยวกับ vlog นะคะไปเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายแต่ถ้ามีโอกาสนะคะก็ติดตามกันเร็วๆนี้เลยค่ะ